สวัสดีครับผม สวัสดี FC ทุกท่าน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผม มาพบกับเลขนาคราช คลิปนี้เป็นคลิปสรุปผลลาวพัฒนาของวันที่ 7 กรกฎาคม 2568 เช่นเคยครับผมก็เป็นการให้แนวทางต่อของวันที่ 9 กรกฎาคม 2568 แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปดูผลสรุปและดูแนวทางกันต่อนั้นเราก็มาดูคำเตือนกันก่อนครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น และเป็นการคำนวณสูตรย้อนหลังสำหรับคนชอบคำนวณสูตรทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนในการเล่นการพนันและสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นครับผม ขอทุกท่านโชคดีมาดูกันเลยครับ ครับผม ตรงนี้เป็นสูตรของนะครับผมสูตรของ 16 ชุดนะครับ16 คู่เจาะนะครับผม นะครับเข้าไปที่ 20 ล่างนะครับผลที่ออกก็คือ 2066 นะครับผม 2066 แต่สูตร 3 กับสูตร 2 นี้เป็น buddy ที่เคยชนกันแล้วต้องมานะครับผม นะครับ เขาบ่งชี้ชนไปที่ 28 นะครับ เมื่อวานไม่มา 28 แต่มา 20 ครับผม นะครับ แต่สูตร 4 นี้ไม่มี 20 มี 12 นะครับผมมี 12 ก็เลยผิดพลาดไปนะครับผมนะครับผิดพลาดไป นะครับถ้าสูตร 2 นี่มี 02 ตรงนี้ครับ นี่ครับมีแค่ 12 นะครับ ถ้าตรงนี้เป็น 0 ก็เข้าไปที่ 20 ก็จะชนแค่ 28 กับ 20 นะครับนี่คือสูตรนะครับผมนี่คือสูตร นะครับเสียดายครับผมเสียดาย นะครับถามที่มาที่ไปนะครับก็บอกให้ฟังว่าสูตรนี้นะครับผมเดินดีแต่ว่าเลขราชนั้นนะครับผม นะครับ เจาะไม่เข้าเองนะครับผมเดี๋ยวนะครับ เปิดไปเปิดมาก็ชักงงตัวเองครับ นะครับ มัน เล่มใหญ่และชักงงตัวเองนะครับ ตรงนี้ครับ นะครับสูตร 16 ตัวที่ทำให้ชมนะครับ ที่ให้ดูตะกี้นะครับว่าที่เข้านะครับ นะครับ งวดก่อนนะเข้า20นะครับงวดที่ผ่านมาตะกี้นะครับเข้า20งวดตะกี้เข้า75ครับงวดวันที่5วันที่4นะครับวันที่4เข้าไปที่75วันที่2นั้นเข้าไปที่22นะครับ นับถอยหลังไปอีกครับต้นเดือนนู้นนะครับปลายเดือนนู้นครับเข้าไปที่56นะครับ แล้วเข้าไปที่47นะครับบนแล้วเข้าไปที่28และ32นะครับผมเดินดีนะครับสูตร16ตัวนะครับผมสูตร16ตัว นะครับ ไปไหนล่ะ ครับผมสูตร16ตัวเดินดีนะครับผม นะครับสรุปแล้วนะครับสูตร16ตัวก็ยังเดินอีกนะครับเข้า20นะครับงวดนี้ลงล่างนะครับ สูตรบัดดี้กันหลุดนะครับมีแค่12นะครับผมก็เลยชนที่28ตัวเดียวนะครับผมนะครับถ้ามาชน20ก็คงได้20นะครับผม นะครับเข้าใจแล้วนะครับทีนี้มาดูครับของวันที่นะครับ ของวันที่ อยู่นี่ครับ ของวันที่9นะครับวันที่9ตรงนี้คือสูตร16ตัวที่ให้ชมตะกี้นะครับก็เข้ามา หลายงวดแล้วนะครับติดกันนะครับผมติดกัน ตัวเด่นของสูตรก็เด่นไปที่นะครับผม นี่ครับ7 9 3นะครับนี่คือเด่นนี่ครับ7 9 3นะครับ เด่น7 9 3 7 9 3มีอะไรบ้างนะครับเต็มนะครับเต็มก็มี97 09 17 27 99 19 29 90 93 03 07 13 23นี่คือเต็มนะครับผมนะครับที่ติดไป3ที่ติดไป7 9 3นะครับที่7 9 7 9 3 16คู่นี้นะครับติด7 9 3มีที่ขีดเส้นใต้ นะครับ เมื่อขีดเส้นใต้แล้วนะครับผมก็มาคัดด้วยตัวเด่นทางนี้ครับตัวเด่นทางนี้ นะครับไม่ใช่คัดตัวเด่นทางนี้นะครับ นะครับ ตัวเด่นบนและล่างล่างและบนทั้งหมดนี่ครับชนไปที่นะครับชี้ไปที่3นะครับ39นะครับ39ในนี้เด่นไปที่7 9 3ลงตรงนี้ เมื่อ7 9 3ให้ไปจับกับตรงนี้ นะครับ1 2 3 4นะครับ ก็ได้7 1 7 2 7 3 7 4นะครับ <coughs> เขียนไม่หมด3นะครับ3 1 3 2 3 3 3 4อ๋อในส่วนนี้เป็นส่วนบนนะครับบนนี่ครับ นะครับบนตรงนี้เป็นล่างนะครับ9เป็นล่าง นะครับ9เป็นล่างตรงนี้เป็นล่างนะครับผมก็มี903นะครับผม903นะครับ903นะครับ13มาจากนี้นะครับ ทีนี้ นะครับผมเราก็ได้ ชุดนะครับที่ชนสูตรนี้ไปแล้วนะครับ เมื่อได้ชนสูตรนี้เราก็เอา2นะครับ ทั้งหมดเนี่ยครับไปเทียบชนกับ16คู่เจาะนะครับ71ชนไหม71ชนอยู่นะครับผม นะครับ71ชนนั่นเนี่ย นะครับเล็กแล้วไม่เห็นขออภัย นะครับผม71ชนนะครับ 72 ชนไหมชนตรงนี้ครับผม73 73ไม่ชนนะครับผม74 74ไม่ชนนะครับ ทีนี้มาดูรูด9รูด9ชนไปที่09ชนไปที่39นะครับ รูด3ชนไปที่31ชนไปที่32นะครับ33ไม่มีอยู่แล้วเอาทิ้งเลย34 34ไม่ชนนะครับผม ทีนี้นะครับมันชนต้องเพิ่มอีกหนึ่งตัวนะครับ มี71นะครับ ในไลฟ์สดไม่มีนะครับผม ข้าม71ไปนะครับ นะครับเท่ากับ6ตัวนะครับ แต่ก็ยังเป็นตัวรองอยู่ครับเพราะว่านะครับสูตรมันชี้ไปที่3นะครับสูตรชี้ไปที่3นะครับ ชี้ไปที่3นะครับ 31 32นะครับผม นะครับ ล่างนะครับ3กับ9บนรูด3กับ7นะครับ ถ้าไม่ชอบก็ เอาสูตรเต็มแล้วก็สูตรคัดนะครับไปจับนะครับส่วนเลขราชจับให้เท่านี้นะครับ ทีนี้มาดูครับ จับให้ชมนะครับ วัดใจนะครับผม39นะครับผม39 32 09 32นะครับ9 32นะครับ นะครับผม เท่านี้ครับ นะครับสำหรับ นะครับแนวทางนะครับลาวพัฒนาวันที่9นะครับ เท่านี้นะครับ ไม่ชอบใจให้ขึ้นไปดูชุดเต็มนะครับ เมื่อชุดเต็มนะให้เอาชุดคัดนะครับ เหลือ1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 คู่เพราะ33มัน ติดเบิ้ลนะครับมีตรงนี้อยู่แล้ว นะครับก็นำไปใช้งาน9คู่นี้นะครับบนล่าง นะครับแต่ใครอยากรู้แนวทางว่าก็แยกล่างแยกบนให้แล้วนะครับ7กับ3นะครับ7กับ3เป็นบนนะครับ3กับ9เป็นล่างนะครับแยกให้แล้วตามสูตรเลยนะครับตามสูตรที่เห็นนะครับ นะครับให้ระวัง4นะครับ4มันติดนะครับ4มันติดอยู่3ตัวเหมือนกันครับแต่ในสูตรข้างบนไม่มี4นะครับ แต่เด่นเนี่ยมันติดที่4ด้วยนะครับเรามี4นะครับที่ติดไว้เนี่ย มี73และ34เห็นไหมครับ74และ34นะครับ ให้ระวังด้วยนะครับผม นะครับ นะครับผม นะครับเพราะฉะนั้นไอ้9ตัวนี้คือตัวที่ควรจะนำไปใช้งานที่สุดนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 ชุดเนี่ยเป็นตัวที่ควรนำไปใช้งานมากที่สุดนะครับ FC นะครับเอาละครับสำหรับ นะครับแนวทางลาวพัฒนาส้มตำลาวของวันที่ 9 ก็มีเพียงเท่านี้ ผมก็ขอขอบคุณขอบใจนะครับผม FC พี่น้องทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังพร้อมทั้งกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่อง นะครับขออวยพรทุกท่านโชคดีครับผมสวัสดีครับ